อยากนอน เปิดไฟ แล้ว
ไปไหน เอ้าเอ้าเอ้า ไปไหนคะ หืม สวยไหมเนี่ย ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
Good morning ยังคะ Good morning ยังคะ
Good morning.
How อะไร
How are you?
ดังๆสิลูก
How are you?
แล้วอะไรอีก แอมอะไรนะ ไม่ตื่นสักที นะไม่ให้เห็นหน้าเหรอ ป๊าป๊าไปไหน
ไปทำงาน
ที่ไหนคะ
ที่ไปทำงานที่ซอย
หนูมีเรือนเจ้าสาวกี่ที่คะ
หาที่
มีที่ไหนมั่งคะ มีที่ไหนมั่งลูก นาโนอยู่ที่ไหน
ชื่อ
เรือนเจ้าสาวอะไรคะ
ตาพระรามห้า
เรือนเจ้าสาวพระรามห้า แล้วก็มี เรือนเจ้าสาว
นี่เหมือนตัวสาวอะไร
บ้านพี่พิมพ์เรือนเจ้าสาวเตาอะไร เตาปูน ยายจี้อยู่ที่ไหนลูก รัฐอะไรคะ ดังๆ พูดดังๆเร็วๆ
ตาวิภา
รัชวิภา และน้องนาโนอยู่ที่เรือนเจ้าสาวอะไรคะ ปากอะไรนะ ดังๆสิคะ
ปากแกะ
วาย ไม่เก่งเลย
ปากแกะ
และที่ใหม่อ่ะ ที่ตาหนิงอยู่ที่ไหน พระอะไรนะ
รามห้า
พระรามห้า ยายบอกของใคร
ของนาโน
<laughs> คิดตู่ คิดตู่ของนาโน